ทำอะไรกินดีนะ วันนี้มีตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราแล้วจ้า เตรียมเครื่องแกง วันนี้จะทำการไก่วุ้นเส้น ไก่อบวุ้นเส้นเหรอ <laughs> ประมาณนั้นคล้ายๆกัน ทำคล้ายๆกัน
ไก่อบวุ้นเส้น ปรุงเครื่องปิดฝา รอเดือด
ก็จะเอาเข้ามาจุ่ม
เอาเหรอ
จุ่มเลยเหรอ
เออ เขาแข็งแล้วล่ะ อย่าลงนาน มันจะ
มันจะเปื่อย
เออ โอ้ยชำนาญเนาะ
นอนชิบเป๋ง
โอเค พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวพี่ก่อน พี่ก่อน เดี๋ยว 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 เฮ้ย นั่นแหละ สวย นางเอาอันไหนอะ ฉันเอาอันนี้แล้วกันแข็งๆ ยังโอ
ชิมแล้วไม่รู้รส
ตักมายังสัน
เอาบอลลูน